สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมกับ Speed Drifter เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดรถ S Sky นะครับ เนื่องจากว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเปิดแต่ว่า ไอ ดี นี้นะครับขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ เป็น ไอ ดี ของคุณจ๊าบหรือว่าน้องจ๊าบนะครับ ที่เอามาเปิดนะครับเนาะก็โอเคก็ในของตัวรถ
Hello?
S Sky นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ แต่ว่าเหมือนว่า ไอ ดี ของอน้องเขานะครับ หรือว่าทางจ๊าบเขาเนาะเหมือนว่าจะบั๊กนะครับ มันจะไม่มีในของเสียงเอฟเฟกต์
Ring, ring, ring.
ในโตรนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ในของรถนะครับ เหมือนว่ามันจะบั๊กนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอ้โหสวยมากเลยนะครับ โคตรเท่ครับอืมสวยมากสวยมาก ก็เลยจะมาเปิดนะครับ ตัวในของ skill เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับ skill นะครับก็คือ Nitro Power บวกเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ Nitro Power บวกเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ Nitro ความเร็วสูงสุดเทียบเท่าการกด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็คล้ายๆเนื้อของตัวรถ Swift Meteor นะครับ ประมาณนั้นนะ ก็คือกด Nitro เพียวๆก็จะได้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับอ่าและมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ Nitro ห้าครั้ง ห้าครั้งติดต่อกันนะ เราจะได้รับ Nitro หนึ่งถังมานะครับ ถือว่าโคตรดีเลยนะครับ เราใช้ Nitro ไปห้าถังเนาะ และเราจะได้มาอีกหนึ่งถังนะครับ ประมาณนั้นนะ ถือว่าโอเค ดีมากเลยนะครับในของอันนี้ ส่วน skin นะครับ อือหือ skin สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันดูเอ๋อไปเลยนะผมไม่ค่อยชอบนะครับ skin มันไม่สวยอะ skin มันไม่สวยนะครับ มันมันสวยไม่เท่าอันที่ไม่มี skin นะ skin มันทำให้รู้สึกว่าความสวยมัน drop ลงเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าแล้วเนาะเข้ามาในของเวิร์กช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดเลยอ่ามีอยู่ประมาณสามร้อยหกหลอดนะ อันนี้คือหาฟรีล้วนๆนะครับ อันนี้คือเก็บฟรีล้วนๆนะครับ ไม่มีการเติมอะไรต่างๆนะ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากได้รถดีๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเก็บหลอดสีทองเนี่ย เก็บฟรีมานะครับ เก็บฟรีมาสะสมมาเรื่อยๆนะ ก็จะได้เยอะประมาณนี้นะครับ อือหือ ถือว่ายอดนะครับ เออ ก่อนที่เราจะไปเปิดใช่ไหม เราต้องมาเปิดอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือใช้คูปองซื้อนะครับ ใช้คูปองซื้อ แล้วก็กดใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของตัวหลอดที่ใช้ในการเปิดรถ S Sky เหมือนกันนะครับ มันจะซื้อได้สองครั้งนะครับ มันจำกัดเวลาด้วยนะ เหลือเวลาอยู่อีกเก้าวันนะครับ มาเปิดรถกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า เปิดเลยนะครับ ก็จะทำการเปิดไปเลย หวังว่าจะได้นะครับนะ โอเคได้สองช่องนะครับ แหม ก็ถือว่าเออใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะฮะ อ่า กดเข้าไปเองนะครับ รอบนี้จะไม่ได้สักช่องเลยนะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ได้แค่ช่องเดียวนะ เหมือนว่าผมจะไม่ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ แต่เสียงในการเปิดรถมันบั๊กนะฮะ มันบั๊ก มันบั๊กมากเลยนะฮะ อ่ะ เปิดใหม่อีก เปิดใหม่อีกนะครับ อือหือ ผมว่าไอ้สามร้อยนี่ มีประมาณสามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยหก โอ้ยเลยประมาณสามร้อย มีอยู่ประมาณสามร้อยสิบสี่อันนะ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะว่าหลอดสามร้อยสิบสี่อันจะสามารถเปิดได้ไหม ถ้าเปิดได้ถาวรผมว่า โอ้โห โคตรดวงจะดีอะครับ โอเค ผมดวงมันไม่ดีอะ <laughs> ผมเป็นคนดวงไม่ดีนะ ก็คงจะคิดว่าน่าจะเปิดไม่ได้ถาวรนะ อ่า ถ้าไม่ได้ถาวรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ในของช่องที่ห้าแล้วนะครับ อ่า ได้มาห้าช่องแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว อีกห้าช่องสุดท้ายอ่ะ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ เหลืออยู่สองร้อยห้าสิบ อ่า สองร้อยสี่สิบสองอันนะฮะ ไม่ติดเลย โอ้โห แหม เฮ้ย เอาหน่อยนะ ติดว่าติดป่ะ ไม่ติดนะฮะ โอ้โห ติดยากจริง ติดยากเย็นจริงๆนะเนี่ย ติดปะโอเค ติดแล้วนะครับ อันที่หก โอ้โห เหลือสี่อันนะ รอเหลืออยู่สองร้อย ยี่สิบสี่นะ ผมว่าสี่ช่องสุดท้ายนี่กินเยอะมากเลยนะฮะ ไปไปไป เปิดกันเลย เปิดกันเลย ไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องได้ดิใช่ป่ะ เออ ต้องได้ดิ โอ้ no ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ ไม่ติดอีกแล้วนะครับ แหม โอเค เดี๋ยวขอสลับไปเปิดของฟรีกันก่อนแล้วเนาะ
เปิดชุดกันก่อนนะ สลับไปนิดนึงนะฮะ ไอ้ยากจริงอ่ะ
ก็รถมันเท่อะเอ้ย ไม่ใช่ดิ ก็รถมันแรงอะครับ มันต้องยากอยู่แล้วใช่ป่ะ เอาหน่อย ไม่มา ไม่มา
งั้นเดี๋ยวขอไปเปิดของฟรีกันก่อนนะสลับเปิดกันมานะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดในของตัวรถ S-Sky อย่างเดียวแล้วก็ลองต่างๆลอง test ต่างๆดูนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ เปิดใหม่รอบนึงนะครับ มา ได้ไหม โอ้โห ไม่ติดอีก เอาใหม่รอบนึง มาเหอะเอ้ย ต้องอย่างนี้ดีครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลืออีกสามช่องสุดท้ายแล้วเหลืออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไอ้ยะ ผมว่าถาวรต้องมาแล้วแหละ
เดี๋ยวเปิดของฟรีกันนะอืมมันเป็นสูตรนะมันเป็นสูตรนะฮะ เรานึกว่าถาวรเจ็ดวันโอเคเจ็ดวันไม่เป็นไรอันนี้เจ็ดวันอันนี้ถาวรเนาะ
อืม เออ ไม่มา ไม่รอดหนึ่ง มา โอ้โห
เอาไว้เปิดของฟรีมาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเออเปิดเข้าไปนะครับก็ไล่เปิดกันไป อืมมันน่าจะได้ดีเนาะ
เปิดเข้าไปอีกนะครับ เปิดเข้าไปอีก เล่นละ โดนละ โดนละ สามช่องสุดท้ายนี่โอ้โห หนักกว่า เฮ้ย ต้องมาแล้วแหละ แหม โอ้โห เจ็ดสิบ หลอดไม่ติดเลยสักอันนะครับ คิดดูมาแล้วเว้ย ใครบอกว่าไม่ติดเหรอครับ พูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ เออ เจ็ดสิบหลอดก็ติดอีกหนึ่งอันนะ ผมว่าหนึ่งร้อยนี้นั่นจะไม่พอนะ ต้องมีอยู่ ต้องมีสักประมาณอีกหนึ่งร้อยอ่ะ มันถึงจะได้ช่องสุดท้ายอ่ะ <laughs> หนึ่งร้อยนี้น่าจะได้ประมาณหนึ่งช่องนะ หนึ่งร้อยหลอดนี้นะฮะ อันนี้ให้ผมเดา แต่ถ้าแบบว่ามีฟลุกๆอะฮะ โอ้โห มีดวงดีๆ ดวงแตกเข้ามา อาจจะมีฟลุกทีเดียวสองหลอดเลยก็ได้นะเนี่ย ช่องสุดท้ายนะจะไม่ได้นะ อันนี้คือความคิดผมนะ โอเค เปิดต่อนะครับ ได้ปะ แหม สองช่องเลยสิ โดนแล้ววะ โดนแล้ว <laughs> แม่ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เหลือแปดสิบแล้วครับ อีกสักช่องหนึ่งอะ แหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 มันไม่ได้นะ สลับ ไปมา สลับไปมา ไม่ได้ โอ้ ปา ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่ง อันนี้คือสามร้อยหลอดแล้วนะ สามร้อยแล้วนะฮะ ใกล้จะสามร้อยหลอดแล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้ช่องที่เก้านี่ถือว่าโอ้โห ผมไม่โคตรจะซวยอ่ะ ถ้าสามร้อยหลอดแล้วได้เก้าช่องนึงก็ถือว่า ใช้ได้นะ เออ ก็ถือว่าอยู่ในเกมที่อยู่ในระดับที่พอได้นะ เออ มาแล้วเว้ย ใครว่าไม่ได้อะครับเออ เอ้ยช่องสุดท้ายมีฟลุกถาวรนะเว้ย ไม่เชื่อไม่เชื่อดู ดู อ่า อ่า เสียวเสียวไส้เสียวไส้ เอ้ยยอย จบ จบแล้ว
จบแล้วโอ้ยแต่สุดท้ายเนาะที่คงจะจับไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมีอยู่ต้องเหลืออยู่อีกสักประมาณหนึ่งร้อยต้องเปิดให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงจะได้นะเพราะว่าต่ำสุดก็ประมาณสี่ร้อยหลอดนะแต่ว่าสามร้อยหลอดก็ได้ประมาณเก้าช่องนี่แหละถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่า อืมราคาที่พอรับนะ ถ้ามีหนึ่งร้อยผมว่าได้ถาวรแน่นอนหนึ่งร้อยหลอดนะครับโอเคก็สรุปแล้วนะว่าได้เก้าช่องอืมช่องเดียวโอเค
ครับอีกช่องเดียวนะฮะ งั้น ช่องสุดท้ายยังไงก็ให้อ่าคุณจ๊าบเขาไปเปิด เอาเองรักกันระเนาะอืม เดี๋ยวเรามา ใช้ในของ รถ S-Sky กันเลยดีกว่านะครับ ส่วนการปรับแต่งโอเคเรามาทำการปรับแต่งกันก่อน เดี๋ยวผมขอปรับแต่งสักครู่ก่อนนะครับ อ่าก็ได้ทำการอัพรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สายที่ผมอัพจะไม่ค่อยเหมือนใครนะเนื่องจากว่าผมไปเทปความเร็วต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในของระยะไนโตร ผมก็เทปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าสายไหนไนโตรหมดช้าสายไหนไนโตรหมดเร็วสายไหนรถมันแรงนะครับสายไหนรถไม่แรงผมได้ทำการ test ไปหมดละ ซึ่งในของตัวเครื่องนะครับก็เป็นทางด้านซ้ายนะครับก็เหมือนที่เขานั้นเลยแล้วก็ล้อก็ทางด้านซ้ายก็เหมือนที่เขาอัพเหมือนกันส่วนเชื้อเพลิงก็มีแค่สายเดียวเนาะส่วนเทอร์โบก็เป็นสายตรงเหมือนที่เขาอัพนะครับแต่ว่าอันสุดท้ายก็คือไนโตรนะครับ ไนโตรนะครับนะไนโตรจะเป็นสายขวานะครับผมได้ทำการ test ไปหมดละสายนี้ดีที่สุดแล้วนะครับก็ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยสิบสามจุดแปด นะแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นสายกลางนะครับความเร็วจะอยู่แค่ สามร้อยสิบสาม เท่านั้นมันไม่มีจุดแปดนะครับ แต่ถ้าเอาในของเทโบเป็นสายขวาแล้วก็ไนโตรเป็นสายขวาอันนี้ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด เหมือนกันแต่ว่าระยะไนโตรนะครับก็คือไนโตรมันจะหมดเร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่าสายขวามันไม่มีในของระยะไนโตรเนาะก็สายกลางมันจะมีระยะไนโตรก็คือจะทำให้ไนโตรของเรามันหมดช้าลงนะครับอยู่ได้ยาวขึ้นหรือว่านานขึ้นอีกสักประมาณหนึ่งวิประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งวินะครับ ประมาณหนึ่งวิ มันอยู่ได้ นานขึ้นนิดนึงนะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพสายนี้ซ้ายซ้ายแล้วก็มีแค่สายเดียว แล้วก็ สายกลางนะครับ แล้วก็สายขวานะครับ มีแค่นี้นะครับ ในของ รถ S Sky ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยดีกว่าแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเราต้องมาเทปกันก่อนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ความเร็วตามปกติก็อยู่ที่ สองร้อย สองจุดสี่ นะ สองร้อยสองจุดสี่ นะครับ แต่ถ้า ในโตรล่ะ ก็กดไปก็อยู่ที่ สามร้อยสิบสามจุดแปด นะครับ จะเป็น ซี ดับเบิลยู ก็ตาม หรือจะเป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อันนี้ในตัวมันจะยาวขึ้นนะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในตัวมันจะยาวขึ้นนะครับ แต่ถ้ากด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ความเร็วมันยังไงก็อยู่เท่าเดิมนะครับ มันจะไม่มีมากกว่านี้ มันอยู่ระดับเท่าเดิมก็คือ สามร้อยสิบสามจุดแปด เท่านั้น มันไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ มันไม่สามารถทำได้ ความเร็วมากกว่านี้นะครับ ก็คือปกติรถคันอื่นอ่ะมันกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อ่ะมาความเร็วมันจะเพิ่มมาใช่ไหม แต่ว่าในของรถคันนี้เราจะกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ยังไงมันก็ไม่เพิ่ม มันยังอยู่ที่ สามร้อยสิบสามจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ ก็นี้เลยนะครับ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ทุกคนดูนะครับว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ความเร็วมันก็เหมือนเดิมนะครับ มันยังอยู่เท่าเดิมนะ สามร้อยสิบสามจุดแปด นะครับ มันไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้มากกว่านี้แล้วนะครับ พอดีมันหาห้องยากมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ นานมากแล้วด้วยนะฮะ พอดีปุ่มมันค้างๆนะ ไม่ใช่ปุ่มนี่ เกมมันค้างๆนะฮะ กดในตัวปุ๊บค้างเลยนี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่มันค้างอ่ะ แต่ว่ากดไม่ได้บูทไม่ค้างนะ ในตัวมันค้าง นี่มันค้างอย่างเงี้ย <coughs> มันค้างไปหนึ่งจังหวะมันไม่ นี่นี่โอ้โหสุดยอด น่าเกลียดมาก สรุปไม่เข้าเส้นชัยอะครับ แต่ยังไงก็ยังได้ที่สองแล้วเนาะ ก็จะมาเทปรถในสนามนี้นะครับ เนื่องจากว่าสนามนี้มันเป็นทางตรงนะ ก็เลยเทสค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าตอนที่เรากดในตัวเอ่อ มันจะค้างนะครับ มันจะค้างเป็นช่วงๆนะ ก็เลยจะมาเทสดูนะครับ ถือว่าการดิสอะไรประมาณนี้ โอ้โห โคตร โคตรดีอะ การดิสอะไรประมาณนี้ถือว่าโคตรดีอ่ะเออ <laughs> แหม เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โห ทางได้เกินไปหรือเปล่า <coughs> โคตรสวยอ่ะสวยมากในตัวโคตรสวย สวยจริงสวยจริง ไม่ได้โม้นะเนี่ย สวยมาก ไอ้ ตัวในโตไปเลย ในในโตห้าอัน ใน ถ้าเรากดเป็น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะมันจะช่วยทำให้อ่าความเร็วของรถ มัน ขึ้นมาเร็วขึ้นนะ แต่ถ้าเรากดในตัวเพียวๆอ่ะเอ่อความเร็วมันจะขึ้นมาช้าแต่ก็ยังแรงเท่ากับ สามร้อยสิบสามจุดแปด เหมือนกัน <laughs> โอ้ย ถ้าถ้าไปเล่นกับคนอื่นนี่มันเป็นแบบนี้ตลอดนี่อื้อหือปวดหัวเลยนะเนี่ย สวยมากนะครับอื้อหือ ถ้าแก้บั๊กได้เมื่อไหร่นี่ถือว่าโคตรแจ่มอ่ะ <laughs> กระตุกทีนึง ไปโคตรไกล เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าโอ้โหแจ่มมากแจ่มมาก และแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันก็มาในของตัวรถ S-Sky เนาะก็จะทำการเปิดนะครับก็ตีไปเลยนะสี่ร้อยหลอดนะครับตีไปเลยสี่ร้อยยี่สิบหลอดนี้ได้รถ คันนี้ถาวรแน่นอนสามร้อยหลอดก็ที่เห็นนะครับว่าได้เก้าช่องนี่ถ้าใครที่อยากเอาความมั่นใจว่าได้ถาวรแน่นอนก็ต้องสี่ร้อยหลอดนะครับว่าถาวรแน่นอนประมาณสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยแหละถาวรแน่นอนนะครับ และที่ผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับโอ้โหถือว่าการเลี้ยวกันดีดอะไรถือว่าง่ายมากนะครับไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ดีดยากเท่านะของรถ Swift Meteor นะถือว่าโอเค โคตรง่ายคัดเทิร์นเยอะด้วยนะครับเล่นง่ายมากแล้วก็ความแรงนี่มันอยู่ระดับ ที่เรียกว่าดีนะครับดีไม่ได้ดีมากนะเพราะว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ความเร็วมันยังเท่าเดิมก็คือถือว่าดีละกันนะอยู่ที่ สามร้อยสิบ สามจุดแปด นะครับในของรถคันนี้ไม่สามารถเพิ่มมากกว่านี้ได้แล้วนะ เนื่องจากว่าถ้าใส่สัตว์เลี้ยงก็จะมีมากขึ้นนิดนึงนะครับเนาะ ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันสำหรับใครที่เปิดแล้วยังไงก็ เยี่ยมนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามเดี๋ยวไว้รอชมคลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย